สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูออนก็มีนิทานจะมาเล่าให้ฟัง ชื่อเรื่องว่าเด็กเลี้ยงแกะ แล้วไปรับชมกันเลยค่ะเด็กๆ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะออกไปกินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน และเขาก็ต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะพร้อมคอยปกป้อง ดูแลไม่ให้หมาป่าเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนวันหนึ่ง เด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดหาเรื่องสนุกๆทำเพื่อคลายเครียด เขาจึงได้แกล้งร้องตะโกนออกไปว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะของผมหมดแล้ว พร้อมกับวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะ ก็พากันทิ้งงานที่ทำอยู่ และรีบหยิบอาวุธต่างๆ ทั้งจอบ มีด ขวาน เพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่า แต่เมื่อพวกเขาวิ่ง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 ไปที่เนินเขา ก็พบว่าฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ และไม่เห็นจะมีหมาป่าออกมากินแกะสักตัว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ เห็นพวกชาวบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาที่เนินเขา ก็หัวเราะเยาะและพูดว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กแกล้งหลอกคนนี่มันสนุกจริงๆ แต่พวกชาวบ้านที่โดนหลอกต่างรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และด้วยความสนุกสนานคึกคะนอง เด็กเลี้ยงแกะจึงแกล้งหลอกแบบเดิมอีกหลายครั้ง และพวกชาวบ้านก็วิ่งออกมาช่วยทุกครั้ง แต่ก็พบเป็นเพียงแผนการของเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้นเอง จนมาวันหนึ่ง ได้มีหมาป่าออกมาทำร้าย และไล่กินฝูงแกะของเขาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก รีบวิ่งออกไปตามชาวบ้าน พร้อมกับร้องตะโกนว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ากำลังกินแกะของผมหมดแล้ว เขาร้องตะโกนให้คนมาช่วยจนเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนยอมออกไปช่วยเด็กเลี้ยงแกะเลยสักคน ทั้งยังตอบกลับไปว่า คราวนี้เจ้าหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไม่มีใครเชื่อเจ้าอีกต่อไปแล้ว เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมาก ที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ทำให้ฝูงแกะของเขาถูกหมากินจนหมด ฝูง เด็กเลี้ยงแกะได้แต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น เพราะข้าไม่ดีเอง ข้าชอบพูดโกหก แกล้งหลอกคนอื่น เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก แต่สุดท้ายการโกหกของข้ากลับทำให้ข้าเดือดร้อนเสียเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่พูดความจริง ก็จะไม่มีใครเชื่อ ซึ่งมีความหมายตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่าเด็กเลี้ยงแกะ หมายถึง คนที่พูดโกหกจนเป็นนิสัย จนไม่มีใครเชื่อถือหรือให้ความสนใจกับคำพูดนั้นๆ ซึ่งหากเด็กๆอยากให้ตัวเองเป็นคนน่าเชื่อถือ ก็ควรแต่พูดเรื่องจริงนะคะ และก็ไม่พูดโกหก และไม่แต่งเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงขึ้นมาเพื่อหลอกแกล้งผู้อื่น แต่หากพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่เราพูดความจริง หรือต้องการความช่วยเหลือ ก็จะไม่มีใครเชื่อเรา ดังเช่น เรื่องนิทานเด็กเลี้ยงแกะค่ะ